พูดเป็นต่อ มาเยี่ยมแก้วฟาร์มสเตย์ครับอยากจะเล่นโชเวลครับ แกลองวัดกำลังแกอยู่ครับ
อยู่กันมาพักนึงนะ
อยู่อย่างนี้มาสัก45 15 นาทีแล้วครับ ไม่รอดเจียวน้ำอีกแล้วครับท่าน เออกูไม่เหมาะกับมันจริงๆว่ากูดูมันเฉยๆดีกว่า <laughs> แล้วเขาก็ท้อเดินวนซ้ายวนขวาไปอีกทีครับ
วันว่างๆ
ไก่เขย่าครับ
ตอนแรกว่าจะเผารถแล้วก็เอานี่ไปอบ เปิดไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
45 นาทีครับ
ลำบากตัวเองไป45 นาที
เนี่ย เคยกินป่ะกูพนันกันมาแล้วนะ
จ้า จ้าจ้าจ้า
เออ
ไก่เขย่าเองเชฟช็อป เชฟท็อป
ต้อง แม่ไม้สามผัวด้วยนะไม้ขัดกันถึงจะขัง ไม้ขัดหม้อเนี่ย ต้องแม่ไม้สามผัว แก้วกูละ
เฮ้ยมันต้องเอาน้ำนั้นกินด้วยเนี่ยใช่ไหมล่ะ
เอ้า
น้ำในนั้นนะ
เป็นไงหาว่ากูมั่ว
ไก่เขย่า
กินดีๆใครก็ทำกันเนี่ย เผาฟางแค่นั่งดูอันนี้เขย่าเขย่าตลอด
ไม่มีอะไรในหม้อเขย่าเล่นไปกัน ไก่ก็ไม่มี
มีมันก็ต้องให้มันพลิกไอ้ห่า
อ่ะ
มันต้องพลิกด้วยไก่ไม่งั้นมันไม่ทั่วตัว
เฮ้ยเหมือนไฮโลแม่งอยู่หน้าเดิม
เอออยู่หน้าเดิม
<laughs> ขึ้นลงขึ้นลงแม่งอยู่งั้นน่ะ
เออ ติดไอ้นั้นไง
เดี๋ยวก็รู้
คือแม่งไม่พลิกหรอกคือลึบดึบมันก็อยู่หน้าเดิมอะ
สูงต่ำนี่หม้อใหญ่ โอ้โห ลมมาเลยเหี้ยพูดถึงอะ
ได้แดกไหมพี่จุน
เฮ้ยเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
อย่าพูดอย่างนั้นดิ
ทำลายขวัญ
พูดเป็นลางไงเยอะพูดเป็นลาง
ทำลายขวัญเว้ย เป็นเมนูของ
เราสาวเอาดินหนงดินเหนียวทำอย่างดีมึง
เมนูรัฐมนตรีเลยนะ
เออ จะลามเข้าไปกองแล้วนะ
ไอ้ที่ผายแล้วบอกว่าจะไปก่อตรงนู้นเนาะเหี้ยเลยวิ่งกันที่ผายอะกูดูแล้วอะ
โอ้
อยู่ที่ไหนอย่างเงี้ย
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
ปี๊บไง
คุณนึกว่าเสียงสุก
เสียงอะไรนะ
ไก่สุก
ปิ๊บปิ๊บ
ต้องกี่น้ำเนี่ยพี่
จะตวงอะไรมึงก็ดูดินะการพังอะ
พอแล้วพอแล้วทีละหน่อยค่อยเติมทีละหน่อย
ตวงกัน
เผาไปพร้อมไก่เลยไม่เนี่ยพระจุนเนี่ย
เผาเมืองกำแพงเพชร
โอ้โห นั่น
ใครเป็นคนคิดว่าที่ไหนเนาะอันเนี้ย มันคงว่างอะนะ เหมือนเราเนี่ยแหละ ไม่รู้ทำเนี่ยอะไรอะ นี่ต้องมีขั้นตอน
ไม่เกี่ยวให้หมดก่อน
เคลียร์ก่อนดิพี่เดี๋ยวมันไปโดนไก่
แต่มันลงไก่ หรือว่ามันต้องมีฟางด้วยถึงจะอร่อย
แฟนเป็นทั้งโรงพยาบาลทั้งโรงงานขนม
อือหือ
สมองมีแค่นี้เนี่ย
สบายแล้วพวกกูอะ
เคลียร์รอบออกเลยเดี๋ยวมันปิวใส่ไก่
โอ้โหยาแนว เป๊ะมากอะ
ยาแนวด้วย
แน่นเลย
จบก่อสร้างมั้ย
เคาะฟังเสียงก่อนไหม ว่าสูงต่ำ
ลุ้นแบบไฮโลเลยนะ <laughs> จะแข่งเอียง
เอียงเอียงเอียง
พาเข้ามามัดเลยดึงขึ้น
ตามเขาให้
ทำไม โอ้ย
กูว่าแล้ว
ยัง เกือบ
มึงเอ้ยลอยขึ้นก้อนไม่แดก้แน่
เฮ อ เฮ้ยถือยังโอเคอยู่สีช็อกโกแลต
ใช่